สวัสดีครับพวกเรา เจ็ดแปดเก้า Trainee
สวัสดีครับมันนะครับ
สวัสดีครับไทยครับ
สวัสดีครับ JINWOOK ครับ
สวัสดีจ้า COPPER ครับ
สวัสดีครับ JUNG ครับ
สวัสดีครับ PEEMWASU ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับทุกคน
วันนี้เราจะมาดู lyrics video ของ Limit Break ยี่สิบสี่ ครับ
อ่ายี่สิบสี่ตื่นเต้นไหมครับทุกคน
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
อ่า
เพราะเราอยากดูแล้วเพราะว่าตอนถ่ายนี่ว่าเหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆ
ค่อนข้างจะลุ้นค่อนข้างจะลุ้นอยู่ว่าจะออก
ค่อนข้างจะค่อนข้างจะวิ่งหลายรอบแล้วใครมีส่ง
มาเป็นไง
ref อะไรไปปะ
ส่ง
ผมไม่ได้ส่ง
ส่งส่งแต่ไม่รู้ได้ใช้เปล่า
แต่ว่าแต่ว่าพิมพ์ส่งไปแล้วได้ใช้ด้วย
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอ้ารู้ดิก็ตอนถ่ายเขาบีบ
นี่นี่แกงนี้ได้ใช้แล้วนี่
ส่งส่งอะไรไปพี่ส่งอะไรไป
ส่งส่งโกคูไปทำท่าแบบหัวใจฉันมีไว้ชนนะหัวใจฉันมีไว้ชนร้อนแรงมันไฟต้องชนอะไรไม่รู้แล้วก็พุ่งไป
อ๋อได้ใช้จริงปะเนี่ย
ใช้จริงใช้จริง
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูในคลิปเลย
ใช่ผมก็ส่ง
มี brief
ใช่
เออ
เปอร์ส่งสไปเดอร์แมนไปแต่ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ของผมส่งเออยายบ่าไปเป็นเรนโกคุมีไฟอยู่ข้างหลังแต่ไม่รู้ได้ใช้ไหมเพราะท่าไม่เหมือนกับที่ส่ง
ผมได้ใช้ผมส่งนารูโตะไปแบบผมเจอรูปแล้วมันเฟี้ยวดีก็ส่งไปแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยแล้วก็ใช้ด้วยชอบครับ
ส่วนของผมนะครับ ไม่ได้ใช้อะไร
เพราะว่าไม่
เพราะว่าไม่ได้ส่ง
อ้าวอันนี้ไงอันเดิมดีอยู่แล้วอันเดิมที่คิดมาดีอยู่แล้ว
MADDOC อะ
ได้ใช้อยู่
ส่งอะไรไปครับ
ผมส่งบาคุโกะมาเอ้ยไม่ชื่อมันพูดยังไง
นารูโตะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้ที่จากที่มันมีระเบิดอ่ะ
โดเรมอน
โดเรมอนโดเรมอน
โดเรมอน
เออไอโดเรมอนโดเรมอนส่งโดมิตะด้วยโดมิตะ
โดมิตะ
เอาให้โดมิตะ
โดมิตะอะไรกัน
เฮ้ย
เจ็ดแปดเก้า survival
เฮ้ย
เฮ้ยเอเอเอาอ่ะ
เฮ้ย
เกินไป
เฮ้ยเยว
งานหล่อ
นี่
ที่พวกกิม
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวจัดเลย
เฟี้ยวจังอ่ะเฮ้ย
ไม่ดูต่อไปคนหล่อมาแล้วดู
ไหนไหนไหน
เฮ้ยเป็นบินเลยเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยยิ้มอะไรน่ะยิ้มกับใครยิ้มกับใครยิ้มกับกรีนสกรีนนั่นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
อ๋อพี่เอาสไปเดอร์แมนด้วยไป
โอ้โหอ๋อรู้แล้วที่วิ่ง
อุ้ยเท่ว่ะ
คือวิ่งมันเห็นแค่นี้แต่ว่าวิ่งอย่าง
วิ่งนานมาก
เฮ้ยนี่เห็นเห็นคนอัพคนอัพ
เห็นแล้วเห็นแล้วคนแล้วแล้ว
น่ารักอ่ะ
ไหนพีมอ่ะพีมอยู่ไหนอ่ะ
เอาไม่รู้เลยตัวเองคือใครอ่ะ
พีมอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปอ่ะ
พีมเดี๋ยวพีมพีมรอดูพีม
เอ้ย
เฮ้ย
วิ่งแบบมุ่งมั่นจัดนี่ดราก้อนบอลดราก้อนบอลเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรอ่ะเฮ้ย
แล้วต่อไปจังไง
เฮ้ย
ไอ้แดงๆไปหมดเลยเนี่ย
นี่ เอ้ยล็อกล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
เฮ้ย
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ แล้วพี่เนกก็โขนจริงๆวะ
ผมอยาก
นี่
เฮ้ยเปอร์พี่ต่อเปอร์พี่ต่อเปอร์
อันไหนของเบอร์
เฮ้ย
อันนี้เอ้ยเท่
เตรียมตัว
มาดูมาดู
เท่เท่
ไอ้นี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ลอยลอย
เป็นลม
เออ
อินาซึมะอีเลเว่นเฮ้ยคุณชิลิน
วาดฝันด้วย
นี่จิกกองแตก
ไม่ได้ไม่ได้ฟังเสียงร้องเลย
ดู
เดี๋ยวเราไม่ได้ฟังเสียงร้องเลยแล้วเนี่ยไม่รู้เพราะ
เฮ้ย
ตอนนั้นดูอันนี้อยู่ใส่อย่างนั้น
เฮ้ยเปอร์เปอร์เปอร์
ทีมมาแล้วเมื่อกี้เฮ้ยทีมมาทีมมาแค่นี้เองเหรอ
ทุกคนแหละพี่เอ้ยจิ๋วจิ๋ว
ทีมอยู่ไหนอะเฮ้ย
เพื่อร้องเพื่อร้องคอรัสเยอะมากเลยนะแต่ไม่มีหน้าเพื่อเลยตอนคอรัส
ดูคนอื่นออกแต่ว่ามองตัวเองไม่ออกเลย
ทีมขอพีมหน่อยดิทีม
มาแล้วเฮ้ย
เฮียบัวลอยกับลูบิก
เฮ้ย
อุ้ยหล่อมาก
ไม่หล่อขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
ยู
นี่นี่
เฮ้ยอยู่นะ
เฮ้ยอยากดูตัวเองไหมเนี่ย
จ้า
ไม่มีแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่อ๋อนี่ไงต่อยต่อยเฮ้ยเดี๋ยวคนขวาหลอกเกินคนขวาคนขวานี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปอร์เปอร์เอ้ยจินเนี่ยพี่เนี่ย
ทำไมต่อยแบบไม่ดูเท่เลยดูน่ารักมากกว่า
เอ้าชมตัวเองด้วย
อ๋อพีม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 
วิ่งวิ่งทั้งเพลง
วิ่งน่ารักมากเลยทุกคนวิ่งน่ารักมาก
ทีมอยู่ไหนเนี่ย
นี่
เฮ้ย
โห
ไหนเนเบอร์เปอร์อยู่ข้างพิมพ์
แล้วพี่อยู่ไหนวะ
หาไม่เจอ
ซันเรย์ music
ต้องรู้สึกว่าตอนตอนวิ่งแบบมันดูน่ารักมากกว่า ตอนแรก
น่ารัก
ตอนที่วิ่งคือเหนื่อยมากแต่ออกมาแล้วมันดูน่ารักมากเลย
มันดูเป็นการ์ตูนดี
เออ
ใช่ใช่
เหมือนแบบอนิเมะญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่เราชอบดูอะคล้ายๆแบบในแนวนั้น
เต็มเขาเป็นยานบินอวกาศไหมครับทำไมผมอยู่เหมือนอยู่ในเรือดำน้ำ
ตอนที่ถ่ายกับ green screen อ่ะเรานึกไม่ออกไงว่า
ใช่เออนึกไม่ออกว่าข้างหลังคืออะไรก็งงเขาให้ทำท่าอย่างงี้นึกว่าแบบอะไรสักอย่าง
แต่มันมีบางคนที่แบบเขาตัดต่อเนียนมากเลยที่แบบโหนอะไรอ่ะ
ถ้ารู้
เออเออของโบโบทำไงที่แบบ
ไม่
ถือลูกโป่งขึ้นไปอ่ะ
ถ้ารู้ว่าถ้ารู้ว่าถือลาวาทำนี้เลย
แต่นารูโตะที่ผมส่งไปนี่อยู่บนอากาศเลยนะ อยู่แบบบนตึกเลยนะ ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ตอนแรกอะ
ภาคภูมิใจกับความเหนื่อยที่เหนื่อยมาทั้งวันในวันนี้
เออ
เปิ้ลวันนั้นเสร็จกี่โมงนะ
สุดท้าย
ตอนแรกแบบนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงอะแบบว่า ตอนแรกเขาแค่โชว์รูปว่าต้องเป็นประมาณไหนใช่ไหมแต่ว่าพอมันมี green screen แล้วมันดูเท่ขึ้น
ครับผมพอทุกคนติดตาม Lyrics Video นะครับ เพลง LIMITBREAK ยี่สิบสี่ แล้วก็สามารถติดตามได้ใน YouTube ของช่อง TADA LABELS ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากฟังเพลงนี้นะครับ ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
และอย่าลืมติดตามชม reaction ของพวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คนด้วยนะครับ
วันที่ ยี่สิบหก นะครับ รายการเราจะมาแล้วนะครับทุกคน
เย้
น่าจะรอมานาน เดี๋ยวจะได้เห็นพวกเราในรายการแล้วฝากติดตามและให้กำลังใจพวกเราทุกคน
ในรายการ
รายการ เจ็ดแปดเก้า Survival
ยา
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
ม้าไปแล้ว อ้าวเฮ้ย
สวัสดีครับ